ในส่วนที่ผมยืนอยู่นะครับที่ช่างเขาเว้นไว้เนี่ยไม่ใช่ช่างเขาจะไม่ปูกระเบื้องนะครับ เนื่องจากนะครับช่างเขาจะต้องหาฉากนะครับหามุมนะครับในส่วนของบ้านตรงนี้นะครับบางหลังนะครับต้องบอกให้เลยนะครับบางหลังไม่ได้ฉากคุณผู้ชมพอไม่ได้ฉากเสร็จเวลาเราปูชิดตัวบ้านไปก่อนแล้วเนี่ยพื้นกระเบื้องตรงนี้มันจะหลอกตาเราถ้ามันไม่ได้ฉากแค่1เซนนะ1เซนในระยะ5เมตรหรือ7เมตรเนี่ยที่รถจอดได้เนี่ยผมว่านี่น่าจะประมาณ7เมตร1เซนในระยะ7เมตรเนี่ยมันจะเบ้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็ล่องยาแนวมันก็จะเฉียงไปเรื่อยๆสวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Britania Khukhot Station หลังนี้เลย หลังนี้นะครับเคยมาถ่ายไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะตอนนั้นแนะนำเกี่ยวกับการตั้งเสาแยกส่วนระหว่างตัวบ้านเนี่ยว่ามันเป็นยังไงข้อดีข้อเสียแล้วก็เวลาทำไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดปัญหายังไงบ้างถ้าคุณลงเสาเข็มหกเหลี่ยมกับไมโครไพล์เนี่ยมันจะต่างกันยังไงลองย้อนไปดูนะครับคลิปนั้นอธิบายไว้และก็คนก็ดูเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับหมู่บ้าน Britania นะครับเราเคยได้งานที่นี่เมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วแล้วเราก็กลับมาได้อีกหลังหนึ่งนะครับหมู่บ้านนี้นะครับเปิดตัวไปได้สักระยะแล้วนะครับแล้วก็จะมีการทยอยขายอยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นลูกค้าใหม่ๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่อยู่หมู่บ้าน Britania นะครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตหน้างานนะครับหลังคามุงแผ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหน้าบ้านหลังบ้านในเรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยยังเก็บไม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวผมจะมาตรวจดูว่าวันนี้จะต้องมีส่วนไหนจะต้องแก้ไขยังไงบ้างเรามาดูกันตามมาได้เลยครับ เริ่มตั้งแต่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับคุณผู้ชมด้านข้างของตัวบ้านนะครับใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยส่วนมากเขาจะมองจากด้านข้างเข้าไปก่อนด้านข้างตรงนี้ถ้าบ้านไหนสวยนะก็จะเด่นนะครับอย่างหลังนี้นะครับคุณผู้ชมท่านเจ้าของบ้านทำหลังคาหน้าบ้านเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับก็คือเป็นเหล็กเต็มหน้าเต็มหมดหน้าใหญ่หมดและที่สำคัญก็คือเหล็กตรงนี้นะครับไม่มีการแอ่นไม่มีการงอเลยนะครับจากที่ผมสังเกตด้วยตาเปล่านะไม่มีแอ่นเลยและด้านข้างตรงนี้ต่อมาก็คือเป็นการทำเสาแผงนะครับซึ่งจะใช้เหล็กใหญ่หมดเลยนะครับจะใช้เป็นเหล็ก4x4 2นอกแล้วก็นิ้วคูณนิ้ว5ในนะครับคุณจะเห็นเลยว่าแผงมันเต็มมากนะครับแล้วก็พอมองแฉลบไปอีก45องศาเนี่ยด้านหน้าของตัวบ้านนะครับทำหลังคายาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับซึ่งเหล็กที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นเหล็กเต็มหมดส่วนของโครงกรอบเหล็กด้านนอกนะครับเราวิ่ง6x2 บน 4x2 ล่างอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายคลิปและเหล็กตรงนี้นะครับถ้าเราใช้เหล็กที่ไม่เต็มนะครับหรือใช้เหล็กบางเนี่ยมันจะเกิดการแอ่นตัวนะครับหลังคาจะตกท้องช้างนะครับคุณผู้ชมมาช่วยผมดูดีกว่าว่าหลังคาหลังนี้มันมีตกท้องช้างตรงไหนบ้างไหมลองดูสิครับถ้ามีนะครับผมบอกให้เลยว่าจะเกิดจากการนะครับ1เลยขึ้นโครงนะครับ2จากเหล็กนะครับที่มีขนาดบางนะครับซึ่งไม่สามารถรับน้ำหนักได้ต้องบอกงี้นะครับว่าขนาดของเหล็กนะมีปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเราจะใช้เหล็กใหญ่หมดนะครับถ้าเราใช้เหล็กหนาหมดเช่นใช้2มิลหมดเลยนะครับทั้งแปรทั้งจันทันในกรณีถ้าใส่ฝ้าด้วยเนี่ยมันจะเพิ่มน้ำหนักนะครับด้วยตัวน้ำหนักของเหล็กเองนะครับบางตัวเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นนะครับจะต้องใช้นะครับเหล็กที่มีความหนาเท่าๆกันนะครับ ดังนั้นนะครับการลดสเปคลงมานิดนึงนะครับยกตัวอย่างนะครับเหล็กกรอบเนี่ยถ้าเราใช้ 2 มิลนะครับเหล็กแปรหรือแปรฝ้าเนี่ยที่ตัวเอาไว้ให้ฝ้ามันยิงนะครับเราสามารถใช้ประมาณ 1.8 ได้นะครับเนื่องจากถ้าเราใช้ 2 มิลนะครับ1เลยเหล็กหนัก 2 ฝ้าก็หนักด้วยนะครับโครงฝ้าตรงนั้นมีโอกาสแอ่นตัวได้สูงมากเลยนะครับในการใช้เหล็กตรงนี้นะครับเราจะต้องคำนวณดีๆแล้วก็การขึ้นโครงฝ้านะครับจะต้องมีการเว้นระยะอย่างถูกต้องนะครับในส่วนนี้ขอฝากเอาไว้นะครับโดยรอบนะครับหน้าบ้านเนี่ยกว้างประมาณนะครับประมาณ 12 เมตรโดยประมาณนะครับหน้าบ้านกว้างมากๆนะครับซึ่งหลังคาหลังนี้ไม่ได้ทำเป็นตัว L นะครับทำเป็นเต็มหมดเลยนะครับทำเต็มหมดซึ่งการทำเต็มหมดเนี่ยก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาฝนตกฝนจะไม่ได้สาดเข้าไปในส่วนของ terrace ตัวบ้านนะครับเพราะว่าใครที่ทำตัว L หลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาได้นะครับว่าถ้าฝนตกหนักแรงๆนะครับบางทีฝนเนี่ยสาดเข้าไปที่กระจกเลยตรงนี้จะเกิดปัญหานะครับการทำเต็มแบบนี้ตัวบ้านของคุณเนี่ยดูเต็มดูใหญ่ขึ้นดูสวยขึ้นนะครับการทำเต็มก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับของการต่อเติมนะครับผมเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมมาดูเสาแผงกันใกล้ๆนะครับเสาแผงตรงนี้นะครับเหล็กที่เราใช้นะครับตรงนี้เป็น4x2 2ต้นนอกนะครับแล้วก็นิ้วคูณนิ้ว5ต้นในนะครับแล้วก็มีการใช้4x2นะครับทำเป็นคานบนล่างนะครับซึ่งคานตรงนี้เนี่ยจะสามารถให้เหล็ก2ต้นนอกตรงนี้ยึดเป็นหนึ่งเดียวกันนะตรงนี้จะเกิดความแข็งแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่เหล็กนิ้วตรงนี้ผมบอกก่อนเป็นเหล็กประดับตกแต่งนะครับตรงนี้ไม่ใช่รับน้ำหนักนะครับคุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะแต่บางท่านเนี่ยไม่ชอบคานชอบเหล็กยาวลงมาเลยเวลาเอานิ้วไปจิ้มมันเนี่ยมันอาจจะมีการกระพือบ้างนะครับแต่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะแข็งแรงเหมือนกันและต่อมานะครับคุณผู้ชมด้านบนนะครับเราก็เลือกใช้แปรคู่เหมือนเดิมนะครับซึ่งแปรคู่ตรงนี้นะครับเราจะวิ่ง2เส้นคู่กันนะครับซึ่งความกว้างของหลังคาตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเลยออกจากตัวบ้านมาเนี่ยไม่เยอะนะครับตัวบ้านเนี่ยเขามีชายหลังคายื่นออกมาให้แล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ในการทำนะครับตรงนี้เป็นอุปสรรคมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะเป็นจะต้องทำหลังคาของเราเนี่ยให้อยู่บนชายตรงนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยจะเก็บงานลำบากการทำให้ ชายหลังคาเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะนะครับป้องกันนะครับโอกาสที่จะเกิดน้ำรั่วได้สูงนะครับถ้าบางหลังนะครับเอามาเกาะกับชายตรงนี้นะครับซึ่งชายตรงนี้เนี่ยมันไม่มีความแข็งแรงนะซึ่งเขาทำเป็นประดับตกแต่งเฉยๆนะครับแล้วก็เป็นโครงธรรมดานะควรที่จะเอายึดเข้าไปกับโครงสร้างของตัวบ้านจะดีกว่านะครับ และในส่วนต่อมานะครับคุณผู้ชมนะครับด้านตรงนี้นะครับที่เป็นรางน้ำนะครับตอนนี้ช่างเขาทาสีดำด้านไปแล้วนะครับซึ่งเราใช้สี TOA F888 นะตรงนี้จะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับซึ่งท้องรางน้ำเนี่ยเราทำชนกับขอบเหล็กเลยและท่อรางน้ำตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้ใส่ท่อกลมนะเดี๋ยวเราจะใส่ท่อ PVC ทาสีดำด้านแล้วก็แนบกับท่อเหล็กด้านหน้าตรงนี้มาเหมือนกันนะครับซึ่งระบบท่อนะครับเรามีให้ถึง3จุดเลยก็คือจุดริมสุดตรงนู้นเลยแล้วก็ตรงกลาง นะครับแล้วก็จะมีด้านในนะครับก็คือ อีกฝั่งหนึ่งก็คือด้านในตรงนี้นะครับคุณผู้ชม วนกลับมานะครับในพื้นโรงจอดรถคุณผู้ชมตอนนี้ช่างเขากำลังปูกระเบื้องอยู่เดี๋ยวผมจะมาดูว่ากระเบื้องตรงนี้มีการ slope ไหมเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับ ในการปูกระเบื้องโรงรถนะครับ ต้องบอกนะครับว่าในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับ เป็นในส่วนของตัวบ้านนะครับพื้นตัวบ้านตรงนี้ของเขาเนี่ยจะ slope น้อยมากนะครับ แต่ว่าจะมาหักมุมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะเป็นจอยนะครับที่แบ่งระหว่างโครงสร้างที่มีเสาเข็มกับ พื้นนะครับที่ on ground ที่ไม่มีเสาเข็มนะครับ ตรงนี้เราจะเริ่มหักมุม slope ลงมาลึกมากกว่าปกตินะครับ ซึ่งตรงนี้เราแบ่งกระเบื้องตรงนี้เอาไว้นะครับ แผ่นหนึ่งซึ่งกันนะครับ เวลามันทรุดมันจะแตกนะครับ ดังนั้นเรามีการแบ่งร่องกระเบื้องเอาไว้ตรงนี้นะครับ แต่พอเราเว้นจอยไว้เนี่ย มันจะมีการแยกตรงจอยตรงนี้นะครับ คุณสามารถแก้ไขด้วยการเติมยาแนวแค่นั้นเองนะครับ ก็สวยงามแล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้หักมุม slope มานะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องนะครับ เราจะ slope อยู่ที่ประมาณนะครับ2เซนติเมตรนะครับ เพื่อที่จะนะครับไม่ให้เกิดความชันจนเกินไปนะ ถ้าเรา slope เยอะนะครับ เวลารถขึ้นมาเนี่ย รถที่โหลดนะครับ หรือรถเก๋งที่ติด skirt นะครับ มันจะติดขอบเวลาขึ้นบ้านนะครับ ดังนั้นเรา slope ประมาณ2เซนนะครับ ถ้าเรา slope มากกว่านี้นะครับ มันจะขึ้นบ้านยากนะแนะนำประมาณนี้แล้วกันคุณดูใกล้นี่ประมาณนี้2เซน เห็นไหมโอเคนะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ทีนี้บางท่านนะครับ เมื่อมองเข้าไปเนี่ย อาจจะมองว่าเอ้ยทำไมมีการ เว้นจากตัวบ้านมาแล้วทำไมช่องตรงนู้นถึงเว้นว่างเอาไว้อะเพราะอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะไปอธิบายใกล้ๆนะครับ ตามมาครับ ในส่วนที่ผมยืนอยู่นะครับ ที่ช่างเขาเว้นไว้เนี่ย ไม่ใช่ช่างเขาจะไม่ปูกระเบื้องนะครับ เนื่องจากนะครับช่างเขาจะต้องหาฉากนะครับ หามุมนะครับ ในส่วนของบ้านตรงนี้นะครับ บางหลังนะครับ ต้องบอกให้เลยนะครับ บางหลังไม่ได้ฉากคุณผู้ชม พอไม่ได้ฉากเสร็จ เวลาเราปูชิดตัวบ้านไปก่อนแล้วเนี่ย พื้นกระเบื้องตรงนี้มันจะหลอกตาเรา ถ้ามันไม่ได้ฉากแค่1เซนนะ1เซนในระยะ 5 เมตร หรือ 7 เมตรเนี่ยที่รถจอดได้เนี่ย ผมว่านี่น่าจะประมาณ 7 เมตร1เซนในระยะ 7 เมตรเนี่ย มันจะเบ้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ร่องยาแนวมันก็จะเฉียงไปเรื่อยๆ อย่างที่ผมเคยอธิบายให้กับใครหลาย ๆ คนฟังนะครับว่าวิธีการปูกระเบื้องเราจะเก็บเศษตรงไหนบ้าง ปูแผ่นเต็มตรงไหนบ้าง คำว่าเก็บเศษเนี่ยตรงเนี้ย ต้องบอกว่าเว้นไว้ประมาณ 40 เซนแต่จริงๆอ่ะมันอาจจะไม่ถึง 40 มันอาจจะประมาณ 39 38 มันจะเบี้ยวไปตามผนังของตัวบ้านคุณผู้ชม ในส่วนนี้ผมบอกให้เลยว่ามันจะไม่หลอกตานะครับ มันจะไม่หลอกตาเด็ดขาด กระเบื้องที่ปูมันจะได้ฉากหมดเลย ดังนั้นเวลาเขาจับฉาก เขาจะมี N นี่ตรงนี้ครับ นี่คือ N นี่คือ N นะ คุณเห็นสีเขียวๆไหม นี่คือ N ดูใกล้เลยนี่คือ N นะครับ นี่คือ N เวลาเขาดึงเนี่ยเขาจะได้ฉากหมดเลยเห็นไหมระดับ หาทั้งระดับหาทั้งฉากเนี่ยมันจะขนานกับแผ่นกระเบื้องนะครับ ตรงนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ ตรงนี้จะเป็น ตรงกลางนะครับ ของในส่วนที่มีเข็มกับในส่วนที่ไม่มีเข็มนะครับ ส่วนที่มีเสาเข็มตรงนี้มันจะไม่ทรุด ส่วนที่ไม่มีเสาเข็มมันจะทรุด ดังนั้นส่วนที่มีเสาเข็มตรงนี้เราปูแผ่นเต็มไล่ไปเก็บเศษข้างใน ตรงนี้ปูแผ่นเต็มไล่ไปเก็บเศษที่หน้าบ้าน เข้าใจผมนะ ดังนั้นงานสวยดูภาพรวม ตรงนี้ in detail เก็บรายละเอียดไปนะครับ ถ้าปูชิดตัวบ้านงานใหญ่พัง เอาเป็นว่ายอมเสียสละส่วนน้อยเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ ฝากไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปตรวจงานหลังบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับ ตามผมมาครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ในครัวห้องเดิมคุณผู้ชม ตอนนี้พื้นกระเบื้องเสร็จหมดแล้วนะครับ และก็กำลังขึ้นฝ้านะครับ ในส่วนนี้เราจะใช้ C-line นี่เขาเรียกว่า C-line ให้เป็นความรู้หน่อย ใครที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณจะได้ไม่โดนช่างหลอกถูกปะอันนี้เขาเรียกว่า C-line มันเป็นตัว C คุณมาดูใกล้ แล้วก็มีลายเขาเลยเรียกว่า C line อันนี้คือผมพูดแบบบ้านๆนะ ช่างหลายๆคนเข้าใจแบบนี้ตรงกันหมดเลยนะ ดังนั้นผมไม่ได้มั่วนะ ถ้าซื้อ C line คือแบบนี้ C line เอาไว้ทำอะไร C line เอาไว้ขึ้นโครงฝ้า ไม่ว่าจะเป็นฝ้า ตรงหลังคาหรือผนังเบา ผนังเบาก็จะมี C line แบบหนานะครับ ห้องนี้ถามว่าจะทำยังไงให้มันโอเค ในห้องนี้มันเป็นห้องที่เล็กไม่ใหญ่ ดังนั้นนะครับ ห้องที่ประมาณ 2 เมตรเนี่ย ต่อให้ตัวบ้านไม่ได้ฉาก 1 เซน 2 เมตร ก็จะไม่หลอกตา ผมแนะนำว่าเอาประโยชน์ส่วนใหญ่ เพื่อลบประโยชน์ส่วนน้อย ฟังดีนะ ที่หน้าบ้านกับในห้องครัวนี่ไม่เหมือนกันนะ ในห้องครัวผมจะปูกระเบื้องแผ่นเต็มที่ตัวบ้าน ตัวบ้านปูแผ่นเต็ม และมาเก็บเศษตรงนี้ ถามว่าทำไมผมมาเก็บเศษตรงนี้คุณผู้ชม ฝั่งผนังที่เราก่อใหม่เนี่ย ผมบอกตรงเลยว่าได้ฉาก การเก็บเศษกระเบื้องตรงนี้ เราจะได้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยที่มีความยาวมากๆเลยเนี่ย ปิดกบทับ ปิดบัง อำพราง ซ่อน แผ่นกระเบื้องที่มันเป็นเศษ3เมตร60ตรงนี้คุณจะไม่เห็นเศษกระเบื้องเลยก็คือ3เมตร60เซนคุณจะไม่เห็นเศษกระเบื้องเลยเพราะเคาน์เตอร์ถูกปิดอยู่ และในส่วนนี้ถ้าคุณลูกค้าซื้อตู้เย็นมาวาง ตู้เย็นก็จะบังเศษกระเบื้อง ถ้าเอาเครื่องซักผ้ามาวาง ตรงนี้มีเครื่องซักผ้าแน่นอน มีก๊อกน้ำมีท่อน้ำทิ้ง มีปลั๊กไฟแล้ว พอเอามาวางก็จะปิดเศษกระเบื้องไปโดยปริยายนะครับ ไปอีกด้านหนึ่งคุณผู้ชม ผมจะพาไปดู พอเดินมาด้านนี้เป็นประตูออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ส่วนนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกเหมือนกัน ปูแผ่นเต็มฝั่งตัวบ้าน ปูเศษฝั่งนี้ เคาน์เตอร์ครัวปิดเศษกระเบื้องหมดเลยนะครับ กระเบื้องเศษกระเบื้องโดนเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยปิดบัง แต่ตรงนี้คุณเห็นเศษคุณมาดูนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเศษกระเบื้อง อย่าเรียกว่าเศษละกันเพื่อไม่เต็มแผ่น แผ่นมันประมาณ 40 เซนใช่ไหมคุณผู้ชม ตรงนี้จะประมาณสัก20 เซนครึ่งหนึ่ง 15 เซนถึง 20 เซนโดยประมาณนะ จากสายตาผมจากประสบการณ์ แถบเดียวกับฝั่งกระเบื้องตรงนี้ คุณถ้าคุณไม่อยากเห็นเศษ ถ้าคุณมายเรื่องเศษกระเบื้อง ลูกค้าบางท่านนี่คือซีเรียสเลยนะ เศษต้องไว้ฝั่งนี้ไว้ฝั่งนู้น ช่างปูกระเบื้องนี่ปวดหัวเลยบางท่านเนี่ย ต้องอธิบายว่าประโยชน์อันนี้ดีกว่า เรายอมเสียประโยชน์ตรงนี้ เพื่อประโยชน์ส่วนมาก ยอมเสียประโยชน์ส่วนน้อย ดังนั้นธรรมชาติเขาจัดสรรมาเพื่อ balance ทุกอย่างมันหยินหยางหมดคุณผู้ชม คุณจะได้อย่างเดียวไม่ได้ บางครั้งบางท่านดูคลิปนี้แล้ว ขอนำไปพิจารณาเข้าใจช่างบ้าง เข้าใจหัวอกหัวใจช่างบ้าง บางช่างเนี่ยปูเสร็จแล้วจะให้มารื้อเก็บเศษอีกฝั่งหนึ่งโอ้ยน้ำตาจะไหล ดังนั้นคุณผู้ชมอย่าไปซีเรียสไปเครียดมาก ช่างของบริษัทเราเนี่ยอบรมมาเป็นอย่างดี เขาควรรู้ว่าเก็บเศษฝั่งไหนยังไง ผมขอละกันดูคลิปนี้แล้ว โปรดจงเข้าใจนะครับอ่ะเก็บเศษฝั่งนี้ คุณเอาตู้กับข้าวมาวางก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณหันกลับด้านมาตรงนี้ ถ้าคุณมาเก็บเศษฝั่งนี้ ถามว่าได้ไหม ได้ไม่เป็นไรได้ เพราะว่าบางชิ้นมันก็เป็นเศษ ยกตัวอย่างอย่างมุมเนี้ยมันเป็นมุมเสา คุณจะปูเต็มแผ่นได้ไหมไม่ได้ เพราะช่องชาร์ปเสาเนี่ยมันบังคับ ก็เลยต้องตัดเป็นตัว L เห็นไหมแต่ตรงนี้ปูเต็มแผ่นหมดเลย ตลอดแนวเลยปูเต็มแผ่นเลยเห็นไหมช่องปวก อันนี้คือช่องปวกนะคุณ เราก็เว้นช่องปวกให้ แล้วก็ลงแนวขันน็อตเปิดฝา service ได้เลยนี่คือช่องปวก ตรงนี้ผมเข้าใจผมนะ โอเค ขอบคุณนะครับ ที่ทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณจริงๆว่ายลื่น ตรงนี้นะครับผมบอกด้วยความจริงใจเลย ช่างบางคนเขาไม่อธิบายคุณแบบนี้หรอก แต่ผมด้วยความจริงใจคือผมอธิบายละเอียดมากนะครับ อยากให้ทุกคนเข้าใจและอยากให้ท่านเจ้าของบ้านหรือท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้รับความรู้นะครับ ไม่ว่าจะทำกับผมหรือไม่ทำกับผมผมไม่ได้ว่าอะไร อยากให้ทุกคนได้ความรู้นะครับ ต่อมาอีกนิดนึงคุณผู้ชม เคาน์เตอร์ตรงนี้3.60 เมตร ถ้าคุณซื้อกระเบื้องมา คุณต้องคำนวณดีๆนะ บางทีเนี่ยถ้าคุณซื้อกระเบื้องมาแล้วมันไม่ลงล็อกเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเก็บเศษฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ก็อยากให้เข้าใจนะครับ อย่าไปซีเรียสมากนะครับ เอาเป็นว่าปูสวยงานออกมาดี happy พอแล้ว แต่ลูกค้าบางท่านนะครับ ผมบอกนิดนึง ถ้าอยากให้ลงตัวนะครับ มันอยู่ที่หลายปัจจัย เช่นเคาน์เตอร์ครัวประมาณนี้ คุณสั่งกระเบื้องมาเลย ความกว้าง 30 เซน มันลงตัวอยู่แล้ว บางท่านแบบกระเบื้องแบบพิเศษก็มีเหมือนกันนะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ บางท่านสั่งกระเบื้องแบบชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆมาต่อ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 กัน ในส่วนนี้จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันปูยาก ถาม project planner ก่อนนะครับว่าอยากได้กระเบื้องแบบไหน แล้วก็ส่วนมากต้องบอกเลยนะทำมาเป็นพันหลังนะส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับ คุณลูกค้าก็ใจดีทุกท่าน คุณลูกค้าก็เข้าใจ อันนี้ต้องขอบคุณผ่านทางคลิปนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับที่ผมมาตรวจงานครั้งนี้เนาะแล้วก็มาอธิบายเรื่องการปูกระเบื้องนะ แรก ๆ ก็คุยเรื่องหลังคานะครับ แต่ลง in detail จริง เราจะมาคุยเรื่องกระเบื้องกัน ปูยังไง เก็บเศษตรงไหนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อยากต่อเติม add ไลน์มาได้เลย ID ไลน์อยู่ด้านล่าง หรือโทรมาที่เบอร์ 0881044888 นะครับ ไปกันก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ